เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันนะครับ เห็นไหมครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ รถ Honda Click คาบูรุ่นนี้ไม่ใส่แบตเตอรี่ก็สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ แต่ว่าแผ่นชาร์จต้องดีนะครับ อยู่ในสภาพปกตินะครับ ถ้าแผ่นชาร์จเสียก็จะไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้นะครับ กรณีที่แผ่นชาร์จดีสามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่แบตก็สตาร์ทได้นะครับ นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ผมจะใช้หลอดไฟในการเช็คกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีไฟชาร์จเนี่ยหลอดไฟมันจะติดนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่มีอะไรเลยนะครับ เราใช้หลอดไฟเช็คก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟสว่างเลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไฟชาร์จก็ถ้าขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เราไม่มีมัลติมิเตอร์เช็คแล้วก็สามารถใช้หลอดไฟเช็คเอาก็ได้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นะครับ